สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ5อันดับสกุชี่ที่มีตำหนิโหดนะคะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่5กันเลย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่5กันเลยนะคะอันดับที่5นะคะก็จะเป็นตัวนี้ เป็นขนมปังแผ่น หน้ายิ้ม น่าจะใช่นะเนี่ย ก็จะสโลว์นิดนึงนะ ชอบตัวนี้ที่สุด นะคะ แล้วก็ตำหนิตรงนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นอันดับที่4นะคะอันดับที่4นะคะก็ขอเลือกเป็นตัวนี้เลย โอเคค่ะ นิ่มๆสโลว์นิดนึงนะ นี่นะคะก็แตกตามตัว นี่นะคะแล้วก็ขาดตรงนี้ นี่นะคะอันดับที่4ต่อไปอันดับที่3กันเลยนะ อันดับที่3นะคะ ก็จะแตกตามตัว นี่นะคะแตกตามตัวนะในกล้องอาจจะมองไม่เห็นก็ขอโทษด้วย ปวดหลัง นี่นะคะอันดับที่3เนาะ ต่อไปนะคะเป็นอันดับที่2เลย อันดับที่2นะคะก็จะเป็นขนมปังบลูเบอรี่นะ นิ่มๆนะคะ มีตำหนิโหด ไม่โหดก็ไม่โหดมากนะ อันนี้โหดกลางๆนะ แล้วก็ จะมีรอย แล้วก็มีขาด นะคะตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ต่อไปนะคะมาดูอันดับที่1เลยนะคะที่โหดที่สุดใน คอลเลกชันของเราเลยนะคะ ไม่รู้เพื่อนนะแหละ คุยกับยายนะก็นี่นะคะอันดับที่1เลยนะคะที่โหดที่สุดในคอลเลกชันของเรานะคะ แต่ว่าเราก็ยังชอบมันอยู่ก็คือตัวนี้เป็นซาลาเปานะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะแล้วก็สโลว์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะก็ไม่ต้องกดแชร์นะคะ